สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบดอกมะลิค่ะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ และด้านหลังนะคะก็สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะเหรียญโปรยทานก้นเปิดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหน หรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สามสิบเอ็ด นิ้วจำนวนสี่เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สามเซนติเมตรค่ะ แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสามเส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งนะคะ ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่งจากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้าย เส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะฐานแปดในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับ เส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ ทับ เส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด ให้เพื่อนๆจับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปนะคะ ริบบิ้นที่เหลือด้านบนตรงนี้ก็จะมีสี่เส้นเหมือนเดิม จากนั้นเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียงสามเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไป จากนั้นสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการสอดเก็บนะคะ เส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่ง จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ ก็คือช่องนี้นะคะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามในการสอดให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับอีกเหมือนเดิมนะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นนะคะ ถ้าเส้นไหนหันถูกทาง แนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในลักษณะนี้ทุกเส้น ถ้าเส้นไหนหันผิดทางนะคะ เราก็จะบิดให้หันในทิศทางเดียวกัน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้ว ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สาม จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไป พาดลงไปนะคะ หน้าเส้นที่สามที่นับแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบห้าเส้นค่ะ และต่อไปนะคะ เส้นที่สองค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิม เส้นที่สามค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าค่ะ ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งห้าเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนจะเหลือเพียงสามเส้น เราจะทำการสอดเก็บค่ะ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่ง จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ ก็คือช่องนี้ค่ะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไป แล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมืออีกเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่สามในการสอดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้พร้อมปลายเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ ตรงนี้ตามสะดวกค่ะ ถ้าเพื่อนๆใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ เราก็สอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วดึงทุกเส้นให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมบนไปนะคะ และเมื่อได้แนวเส้นริบบิ้นที่กระชับแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดเก็บค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆหยิบขึ้นมาด้านบนจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะโค้งปลายชี้คว่ำลงเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะ จากนั้นยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่สามทางด้านขวา เส้นสีเหลืองนะคะ คือเส้นที่ปาทำ จากนั้นนับไปอีกสามช่องทางด้านขวามือ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง และช่องที่สาม สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นจะโผล่ชี้ลงด้านล่าง ดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แนวเส้นในรูปแบบนี้ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปค่ะ เส้นที่สอง จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็จับเส้นริบบิ้น โค้งปลายชี้คว่ำลงเข้าหาตัวอีกเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่สามทางด้านขวาอีกเหมือนเดิมนะคะ ปลายเส้นก็จะโผล่ในลักษณะนี้ เราก็ดึงให้กระชับแค่พอหลวมๆก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงแน่นนะคะ ช่องต่อๆไปหรือว่าเส้นต่อๆไปในการสอดจะทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นค่ะ และเส้นที่สามนะคะ เราก็ทำในลักษณะเดียวกัน เป็นการโค้งเส้นริบบิ้นในรูปแบบเดียวกันทั้งหมด จากนั้นนะคะ ช่องในการสอดจะวนลอกเข้าไปด้านในถัดกันไปเรื่อยๆทางด้านซ้ายมือทีละช่องทีละช่อง จนกว่าจะครบทุกช่องค่ะ เส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ โค้งเส้นริบบิ้นในรูปแบบเดียวกันวนไปทางด้านซ้ายเลยนะคะ ทำแบบเดียวกันทุกเส้นเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น วิธีการสอดเก็บค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และจากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้าย ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็สอดเหรียญสอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นได้เลยค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ